ครับธรรมะสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการผลิตสื่อนะครับ การสอน คอร์สนี้เป็นคอร์สพิเศษนะครับ ซึ่งมีคุณครู คุณครูมิ้นเอ่อ หรือคุณครูกุณฑลี สุขเวชนะครับ จาก โรงเรียนคุระบุรีนะ ซึ่งเป็นครูสอนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คุณครูมีความประสงค์บอกว่าจะมาขออบรมผลิตสื่อการสอน นะก็ถามอาตมาว่าว่างไหม อาตมาก็บอกว่าช่วงนี้โควิดไม่ได้มีงานอะไร ก็ว่างอยู่ ก็ถามคุณครูว่า จะอบรมผลิตสื่อไปทำอะไร คุณครูก็บอกว่าจะเอาไปสอนเด็กปสาม แล้วก็ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือจะไป นำไป ทำ ประเมินอา อาจารย์ชำนาญการนะครับ ก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ได้ อาตมาก็ว่างอยู่ เดี๋ยววันที่สาม สี่ ห้า นะ สามวันก็ครูว่างไหม ครูบอกว่าว่างเฉพาะช่วงบ่าย ประมาณบ่ายครึ่งไปแล้วจนถึง ห้าโมงครึ่งหกโมง ก็บอกนั้นก็ได้ แต่นี้ไอ้การอบรมในครั้งนี้อาตมาก็วางเกณฑ์ไว้ว่าเพราะว่าผู้ที่ผ่านการอบรมเนี่ยก็จะสามารถ ออกเกียรติบัตรให้ เพราะว่าได้ผ่านการอบรมแล้วก็ได้อบรมจริงได้ทำจริงนั่นจริงนะซึ่งก็ ก็นัดแนะกันไว้แล้ว ก็ตกลงกันไว้ว่า ข้อแรกก็คือสิ่งที่จะต้อง กำหนดไว้ก่อนเบื้องต้นก็คือว่าคุณครูจะต้องเข้าเพจของ อาตมาให้ได้ก่อนเพจพระบุญนพสุทธสีโลนิลาลัย นะศูนย์สื่อการสอนพุทธศาสนาวัดสวนวาง ถ้าเข้าเพจอันนี้ได้แสดงว่าผ่านขั้นแรก คนที่จะสนใจสื่อของอาตมาเนี่ยก็คือหมายความว่าจะต้องเข้ารู้จักเพจอันนี้ดี แล้วก็ เข้าใจ นะเบื้องต้นแล้วเข้าถูก ถ้าเข้าไม่ถูกก็ต้อง ไปสแกน คิว อาร์ Code นะ ที่อาตมาได้ให้เผยแพร่ไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ เมื่อเข้าไปเพจแล้ว อันดับต่อไปก็คือจะต้อง ไปที่รูปภาพแล้วก็ไปที่อัลบั้ม เลือก ครูจะต้องเลือกสื่อก่อนว่าสื่อที่ครูจะนำไปใช้ให้เหมาะกับชั้น ที่ครูจะสอนเนี่ยหรือว่าจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าเลือกสื่อได้สื่อแล้ว ก็ไปดาวน์โหลด นะ ซึ่งระยะเวลาสามวันเนี่ยสื่อที่จะได้ก็ ถ้าครูชำนาญการจริงๆก็อาจจะได้ สี่ถึงห้า แต่ถ้าครูที่ยังไม่ประสบการณ์หรือไม่ใช่ชำนาญการจริงๆอันนี้ก็จะได้พิสูจน์แล้วว่าที่ครูว่าจะนำผลงานนี้ไป พิจารณาเพื่อเป็นครูชำนาญการเนี่ยอาตมาก็จะประเมินผลแล้วว่าครูชำนาญการจริงหรือเปล่า นะ ก็จะต้องไปจัดการเตรียมปริ้นภาพ นะชิ้นส่วนด้วยกระดาษโฟโต้ หนึ่งร้อยยี่สิบหรือหนึ่งร้อยสามสิบแกรม นะ เตรียมสิ่งนี้มาแล้วก็มาที่วัด วันที่สามก็มาได้เลยเพราะอุปกรณ์เรามีพร้อมอยู่แล้ว ส่วนอื่นไม่ต้องตัวไม่ต้องไม่ต้องเตรียมอะไรมาเราก็สามารถที่จะลงมือผลิตได้เลยนะพอสามารถเตรียมอุปกรณ์มาเสร็จเนี่ยอันนี้คือชิ้นส่วน ซึ่งคุณครูก็เลือกแล้วว่า ว่าจะทำเนี้ย เกม วงล้อคิดสนุก โบทเลขบวกลบคูณหาร แล้วก็กระดานแม่เหล็ก มากกว่าน้อยกว่าเท่ากับแล้วก็มี นาฬิกาบอกเวลา นะครับแล้วก็รวมทั้ง ห้าศาสนา นะสื่อการสอนเกี่ยวกับห้าศาสนา อันครูก็ไปปริ้นอันนี้เสร็จมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็พร้อมแล้วก็มานะมาก็ ลงมือทำได้เลย นะตอนนี้ก็เป็น <coughs> ขั้นตอนของการที่มาลงมือทำ ในการ ขั้นที่สามนี้ที่มาตัดชิ้นส่วน ก่อนที่จะ ไปเคลือบไปอะไรเนี่ย ก็จะต้องพิสูจน์ว่าครูสอบผ่านอีกไหม ขั้นตอน ที่สามเนี่ยก็ ก็คือว่าเวลาตัดชิ้นส่วนเนี่ยครูส่วนใหญ่ในเวลาตัดแล้วมันจะมีขยะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยถ้าหากไม่ไม่ผ่านตรงนี้เราก็ต้อง ต้องทำใหม่คือหมายความว่ามันมีหลายชิ้น ที่จะต้องตัด ซึ่งครูก็สอบผ่านนั่นคือตัวอย่างที่เห็นอยู่กรอบเล็กๆนั่นคือ ชิ้นกระดาษที่เป็น ขยะเรียกขยะ ซึ่งตัดเพียงแค่ ได้ชิ้นเดียวนะชิ้นส่วนทั้งหมดมีประมาณยี่สิบสี่ชิ้นนะตรงนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าชิ้นแต่ว่าตัดมาแล้วมีขยะเพียงแค่ชิ้นเดียวนี่ถือว่าสอบผ่าน แสดงว่าครูมีประสบการณ์มีความชำนาญการแล้วก็ทำสื่อมามากพอนี่อาตมาประเมินได้เบื้องต้นนะ แล้วก็ ตัดชิ้นส่วนเสร็จนะตัดชิ้นส่วนเสร็จก็ เคลือบ เคลือบบัตร เคลือบพลาสติกเคลือบด้วยแผ่นพลาสติก พลาสติก ขนาด เอ สี่ พลัสนะเราก็ใช้ เอ สี่ พลัสนะแล้วก็ เคลือบเสร็จแล้วก็มาตัดอีกรอบหนึ่งนะมันต้องคือมันต้องตัด เคลือบแล้วตัดเคลือบแล้วตัดนะตอนนั้น แต่นี้ในการ มาผลิตสื่อของครูเนี่ยครูก็อาศัยตัวช่วยนะมีครูแม็กมาซึ่งมาช่วยมาช่วยมาช่วยในการตัดซึ่งทำให้ให้เร็วขึ้นแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้หมายความว่ามาช่วยผลิตแต่มาช่วยการตัดเพราะว่าระยะเวลาสามวันตรงนี้แล้วก็จริงๆก็ไม่ไม่ถึงครึ่งวันนะก็ สองสาม ชั่วโมง สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอย่างมากต่อวันเนี่ยก็ ต้องใช้เวลาพอสมควรนะซึ่ง <coughs> หลังจากที่ได้ ตัดชิ้นส่วนประกอบเสร็จแล้วเนี่ยคือหมายความว่าอันนี้สอบผ่านแล้วในส่วนนี้ บางสื่อนี้เราจะเห็นว่า เราไม่มีอุปกรณ์ที่จะมา ทำเช่นสื่อกระดานแม่เหล็กเนี่ย ก็เลยถามครูว่า เอ๊ะพอดีกระดานแม่เหล็กเราไม่ได้เตรียมไว้ด้วย แต่ว่า ครูพอที่จะ แอพพลายหรือประยุกต์ว่าถ้าเราไม่มีกระดานแม่เหล็กเนี่ยซึ่งเป็นสื่อกระดานแม่เหล็กเนี่ยมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับอันเนี้ยครูจะทำยังไงครูก็บอกว่า ก็เราตัดเป็นซองเสียบทำเป็นซองเสียบอ่ะท่านั้นได้เลย ลองดูว่าผ่านไหมซึ่งอันนี้จะเป็นการบ่งบอกถึงว่าถ้าครูที่มีความชำนาญการแล้วก็มีทักษะตรงนี้และจะรู้และเข้าใจซึ่งผลสุดท้ายก็สามารถผ่านตรงนี้ได้นะก็ เป็นผลงานที่น่าอนุโมทนานะในส่วนหนึ่งแล้วก็ผลงานทั้งหมดเนี่ย เมื่อหลังจากที่ได้ทำผลิตแล้วในสามวันเนี่ย วันสุดท้ายที่ครูจะนำสื่อกลับไปเนี่ย ครูก็ต้องสอบผ่านตรงนี้ เพราะว่าอาตมาจะไม่ให้สื่อกลับไปถ้าหากว่าครูไม่สามารถที่จะ นำเสนอวิธีการใช้ให้กับ ครูท่านอื่นๆหรือผู้ที่จะนำไปผลิตแล้วไปใช้เนี่ย รวมทั้งสาธิตการใช้งานจริง นะซึ่งตรงนี้ สำคัญมากถ้าหากว่า ครูทำแล้วครูไม่เข้าใจไม่รู้ขั้นตอนแล้วก็ไม่สามารถอธิบายได้ไม่สามารถเอาไปใช้ได้แล้วเอาสื่อไปแค่ไปตั้งไปโชว์หรือไป ประเมินผลงานอย่างเดียวนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์เลยว่าถ้าเราทำไปแล้วเราเอาไปใช้ไม่เป็นเนี่ย เวลาเกิดมันเสียขึ้นมาเราจะซ่อมยังไงเราจะแก้ไขยังไงตรงนี้ ก็ให้ครูได้เรียนรู้วิธีการซึ่งคุณครู ทราบแล้วว่ามีประสบการณ์ในด้านทำสื่อเพราะว่าสื่ออื่นๆเนี่ยทำมามากแล้วพอพอสมควรแต่สื่อเหล่านี้ สื่อที่จะมาทำเนี่ยคุณครูยังไม่ได้เห็นแล้วก็ยังไม่เคยทำก็มาเรียนรู้ก็ถือว่า มีประสบการณ์มีความชำนาญเนี่ยถ้าจะมาประเมินนั่นก็ถือว่าผ่านในระดับหนึ่งแล้วทีเดียว ถือว่าระดับที่ดีเยี่ยมใช้ได้มาก แล้วก็ใช้เวลาสั้นๆเนี่ยก็ ผลิตสื่อมาได้ประมาณ สี่ห้า ชิ้นนี่ก็ถือว่าไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมดาเพราะว่าถ้าเป็นครูที่ไม่มีประสบการณ์ไม่เคย ในด้านนี้เท่าไหร่มาเลยเนี่ยอย่างมากวันหนึ่งนี่คงจะได้สักสอง ชิ้นหนึ่งก็ก็บางทีไม่เสร็จนะเพราะว่า ต้องพิมพ์ต้องตัดต้องตัดแล้วเคลือบแล้วเคลือบแล้วตัดนี่มันซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากยิ่งขั้นตอนของการมาผลิตแล้วมันก็จะสำหรับคนไม่มีประสบการณ์นี่นี่นี่แสดงให้เห็นชัดเลยประเมินว่า ครูมีความชำนาญพิเศษจริงหรือเปล่าเหมือนอย่างที่บอกว่าจะมาเอาสื่อไป ประเมินครูชำนาญการเนี่ยซึ่งอาตมาก็ประเมินในเบื้องต้นเนี่ยทีนี้มาดูผลงานคือหมายความว่า ถ้าครูจะเอาสื่อที่ครูทำวันนี้ มาที่วัดแล้วกลับไปเอาไปใช้หรือเอาไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าครูสอบผ่านขั้นตอนสุดท้ายได้เนี่ย ก็ถือว่าสื่ออันนี้คุณครูเอาไปได้เลย แล้วก็สิ่งที่ครูได้ สรุปและผลงานเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิ่งที่คุณครูได้สรุปและผลงานที่ทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าเราเราจะได้เห็นกันว่า ครูควรที่จะผ่านการประเมินหรือไม่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะได้ดูผลงานที่คุณครูนำเสนอสิ่งที่ได้ทำไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ มิวค่ะ คุณครูกุณฑลีสุเวช คุณครูจากโรงเรียนคุระบุรีค่ะ มิวได้มาทำสื่อที่วัดสวนวางเป็นเวลาสามวันแล้วค่ะ สื่อชิ้นแรกที่ได้นะคะคือ กระดานแม่เหล็กในการใช้เปรียบเทียบจำนวนค่ะ ซึ่งกระดานแม่เหล็กจะใช้เปรียบเทียบจำนวนโดยให้จำนวนอีกฝั่งหนึ่งมากกว่าหรือน้อยกว่าอีกฝั่งหนึ่งหรือเท่ากันก็ได้ค่ะ วิธีการใช้สื่อนะคะ จะมีรูปผลไม้หรือว่ารูปสัตว์ใส่ลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม เช่นมีกล้วยสามผลค่ะ
อืม
อีกข้างหนึ่งเป็นรูปส้มนะคะ หนึ่ง สอง ส้มสองผล หากจำนวนด้านนี้มากกว่าจำนวนอีกด้านหนึ่ง ก็ให้ใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ ถ้าน้อยกว่าก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ เช่นกล้วยสามผลกับส้มสองผลก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ และนำคำว่ามากกว่าเติมลงในในช่องว่างค่ะ นี่คือวิธีการใช้สื่อสำหรับคุณครูนะคะ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการสอนค่ะ เด็กชายโอ๊ตค่ะ
ครับผม
วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ
ครับ
น้องโอ๊ตนับหนึ่งถึงสิบได้หรือยังคะ
ได้แล้วครับ
ค่ะ น้องโอ๊ตลองนับจำนวนกล้วยให้ครูฟังได้ไหมคะ
ครับผมหนึ่งสองสาม
เก่งมากค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ
หนึ่งสอง
เก่งมากค่ะ ให้โอ๊ตจำไว้ว่าฝั่งไหนที่มากกว่า ให้หันปากกว้างๆไปกินฝั่งที่มากกว่า
ครับ
เช่นอันนี้กล้วยสามผลนะคะ
ครับ
โอ๊ตก็ต้องหันปากกว้างไปกินที่ด้านที่มากกว่า
ครับ
เครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายมากกว่านะคะ
มากกว่าครับผม
ถ้าสมมุติคุณครูเอาส้มออก ขอโทษค่ะ คุณครูเอากล้วยออกหนึ่งผล
ครับ
กล้วยก็จะเหลือ
สองผล
ส้มก็จะเหลือ
สองครับ
เท่ากันไหมคะ
เท่ากัน ครับ
หนูต้องเติมเครื่องหมาย
เท่ากับ
เท่ากับเก่งมากค่ะ ตรงนี้ลูกก็ต้องใส่คำว่า
เท่ากับ
เท่ากับถูกต้องค่ะ ต่อไปถ้าสมมุติคุณครูเอากล้วยออกหนึ่งผล
ครับ
เหลือกล้วยกี่ผลแล้วคะ
หนึ่งครับ
หนึ่งผลส้มกี่ผลคะ
สองครับ
หนูต้องเติมเครื่องหมาย
น้อยกว่า
น้อยกว่า ก็คือว่าหันปากกว้างๆไปกินฝั่งที่มากกว่านั่นเองค่ะ
ครับ
ตรงนี้หนูก็เติมคำว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่า โอเคเข้าใจนะคะ
เข้าใจครับ
เก่งมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สื่อชิ้นที่สองนะคะที่มิวได้ไปคือ สื่อวงล้อคณิต คิดสนุกบวกลบคูณหารค่ะ สื่อชิ้นนี้สามารถสอนได้ทั้งเรื่องการบวก การลบ การคูณ และการหารค่ะ มาดูวิธีการใช้สื่อนะคะ เราจะเห็นวงล้อกลมๆตรงนี้ วิธีการใช้สื่อคือ เราให้นักเรียนหรือครูเป็นผู้หมุนวงล้อค่ะ เช่นมิวหมุนตัวเลขไปนะคะ เลขแรกที่ได้คือเลขสี่ หลังจากนั้นเราก็นำเลขสี่ค่ะ มาใส่ในโจทย์ค่ะ ต่อไปเครื่องหมายค่ะ ขึ้นอยู่กับหัวข้อที่ครูจะสอนว่าครูจะสอนเรื่องอะไร หากคุณครูต้องการสอน เช่นเรื่องการบวก คุณครูก็สามารถเติมเครื่องหมายลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวบวกค่ะ ตัวตั้งเครื่องหมายแล้วก็เป็นตัวบวกค่ะ ตัวบวกเราก็จะเริ่มหมุนสุ่มเหมือนกันค่ะ สมมุติมิวได้เลขเจ็ดค่ะ มันก็จะนำเลขเจ็ดไปใส่ในตัวที่สองค่ะ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนตอบคำตอบ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด แล้วก็นำคำตอบไปใส่ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะมาดูการสาธิตตัวอย่างการนำสื่อไปใช้กับนักเรียนในชั้นเรียนค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีครับคุณครู
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องการบวก โอ๊ตยังจำการบวกได้ไหม
จำได้ครับผม
แล้วการลบล่ะคะ
ลบก็ได้ครับ
การคูณล่ะคะ
คุณก็นิดนึงครับผม
การหารล่ะคะ
อันนี้เริ่มจางๆแล้วครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำให้ชัดเจนนะคะ
ครับ
ค่ะเริ่มจาก โอ๊ตอยากหมุนหรือให้คุณครูหมุนเองคะ
เดี๋ยวผมหมุนเองดีกว่าครับ
ได้ค่ะ แป๊บนึงนะคะ โอ๊ตท่องสูตรคูณได้ถึงแม่ไหนแล้วคะ
อ่าแม่สิบสองแล้วครับ
อ่าทบทวนก่อนอันนี้เขาเรียก
ครับ
ถ้าสมมติในโจทย์คณิตเขาเรียกตัวอะไรคะ
ตัวตั้งครับผม
ตัวตั้งอันนี้คือเครื่องหมายอันนี้คือตัวบวกลบคูณหรือว่าตัว
ครับ ตัวบวก หารครับ
หารถูกต้องค่ะ ขึ้นอยู่กับเครื่องหมายนะ อ่ะ
ครับ
ตัวแรกคุณครูให้โอ๊ตหมุนค่ะ
ครับ
เลขอะไรคะ
เลขเก้าครับ
เลขเก้านะคะ คุณครูใส่เลขเก้าลงไปนะคะ
ครับ
ต่อไปเครื่องหมาย อ่ะคุณครูให้เป็นการ การลบดีกว่าค่ะ
นั่นแน่
การลบค่ะ
ครับ
อ่ะ คุณครูหมุนนะคะ
ครับ
เก้าลบด้วย
หก
หก ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดค่ะโอ๊ตค่ะ คิดค่ะ คิดค่ะ
เก้าหก
คิดค่ะ คิดค่ะ
ได้ สามครับ
สามแน่ใจหรือเปล่าคะ
แน่ใจครับ
โอเคค่ะ ถูกต้อง โอ๊ตเก่งมากเลยค่ะ เก้าลบหกเหลือ
สาม
สาม การลบต้องเป็นมีคำว่าเหลือนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โดยสื่อชิ้นนี้จะเป็นสื่อชิ้นที่สามที่ได้ลงมือทำค่ะ สื่อนี้มีชื่อว่า สื่อการสอนนาฬิกาบอกเวลาค่ะ เป็นสื่อการสอนเกี่ยวกับการบอกเวลา สามารถใช้สอนในระดับชั้นประถมศึกษาได้ค่ะ มาดูวิธีการใช้สื่อชิ้นนี้นะคะ สื่อชิ้นนี้คุณครูจะใช้สอนด้วยตัวของคุณครูเอง หรือคุณครูจะให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการใช้สื่อ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ไปพร้อมกันได้นะคะ โดยเริ่มจากคุณครูอาจจะกำหนดเวลาไว้ให้นักเรียน เช่น เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที คุณครูก็สามารถใส่ลงไป แล้วคุณครูก็สามารถสอนนักเรียนได้ว่าเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เป็นเวลากลางวันหรือเป็นเวลากลางคืนนะคะ โดยจะใส่สัญลักษณ์พระอาทิตย์หรือพระจันทร์ไปตรงนี้ได้นะคะ ต่อจากนั้นเป็นการบอกเวลาโดยการใช้จุดค่ะ สามารถใส่ตัวเลขได้เช่นกันค่ะ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ เป็นการบอกเวลาค่ะ จากนั้นก็สามารถให้นักเรียนมาหมุนเข็มนาฬิกาได้ด้วยตัวเอง เช่น เจ็ดนาฬิกา เข็มสั้นจะอยู่ที่เลขเจ็ด เกือบเกือบถึงเลขแปดแล้ว สี่สิบห้านาที เข็มยาวอยู่ที่เลขเก้านะคะ ถ้าเป็นเวลากลางคืน คุณครูก็สามารถเปลี่ยนสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์พระจันทร์ และใช้โจทย์อื่นได้ค่ะ โดยสื่อชิ้นนี้นักเรียนจะมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ค่ะ ต่อไปไปดูวิธีการสอนใช้สอนนักเรียนในชั้นเรียนได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กชายโอ๊ต
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะ กินข้าวหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
วันนี้หน้าตาสดชื่นมากเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องเวลา เมื่อเช้าโอ๊ตตื่นมาเวลากี่โมงคะ
อ๋อผมตื่นมาประมาณเจ็ดโมงครับผม
อ้าว เจ็ดโมง ใช่ค่ะ ภาษาใต้เราจะเรียกว่าเจ็ดโมง แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปอยู่กรุงเทพโอ๊ตต้องพูดว่าอะไรคะ
อยู่กรุงเทพเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดอะไรคะ เจ็ดโมงเช้าหรือเจ็ดนาฬิกาใช่ไหม
เจ็ดนาฬิกาครับผม
อ่า เจ็ดนาฬิกานอนหนูถือตัวนี้มาจากนาฬิกานะคะ
ครับ
อ่า โอ๊ตลองดู โอ๊ตบอกว่าโอ๊ตตื่นตอนเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าหรือเจ็ดนาฬิกาเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนคะโอ๊ต
ครับ กลางวันครับ
กลางวัน อ่า คุณครูใส่พระอาทิตย์ไปนะ
ครับ
เจ็ดนาฬิกา คุณครูเพิ่มนาทีไปเป็นเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ครับ ครับ
โอ๊ตลองใส่เวลาแบบจุดให้คุณครูได้ไหมคะ มันเลือกเวลาได้เลยค่ะ
ได้ครับ
มันเลือกตัวเลขได้เลยค่ะ
เจ็ดนาฬิกาห้านาที
สี่สิบห้าค่ะ
ครับผมเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้าครับ
เก่งมากเลยค่ะ
นี่ครับหนึ่งชั่วโมงครับผม
อ่า ชั่วโมงเก่งค่ะ
นาที
นาที
นี่ครับ
อ่าโอ๊ต
ถูกต้องไหมครับคุณครู
โอ๊ตลองหมุนเข็มนาฬิกาให้ครูดูหน่อยได้ไหมคะว่าเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเข็มสั้นชี้เลขอะไร
ครับ ฉันชี้เลขเจ็ดครับผม
เก่งค่ะสี่สิบห้านาทีอะคะ
ชี้เลขเก้าครับ
เก่งจังเลยค่ะโอ๊ตโอเคค่ะนั่งลงได้ค่ะ
ครับ
เก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงคะโอ๊ตเข้าใจเรื่องเวลาดีไหมคะ
เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
สื่อชิ้นนี้เกี่ยวกับศาสนาสากลค่ะ โดยในสื่อนั้นจะเป็นวงล้อสำหรับหมุนค่ะ วิธีการใช้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนหมุนวงล้อ เมื่อหมุนวงล้อตรงกับศาสนาใดแล้ว คุณครูจะตั้งคำถามค่ะ จากนั้นจะมีตัวไม้หนีบ นักเรียนก็สามารถเอาไม้หนีบมาหนีบให้ตรงกับศาสนาได้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วสื่อชิ้นนี้ยังมี คิว อาร์ Code สำหรับให้นักเรียนศึกษาประวัติของศาสนาต่างๆ คุณครูอาจจะให้นักเรียนศึกษาประวัติก่อนและไปเล่นเกม หรือว่าเล่นเกมก่อนและมาศึกษาก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กชายโอ๊ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
วันนี้ครูจะมาสอนศาสนานะคะ น้องโอ๊ตรู้จักศาสนาอะไรบ้างคะ
อ่ารู้จักศาสนาพุทธครับ
พุทธ ศาสนาอะไรอีกคะ
อิสลามครับ
อิสลาม ศาสนาอะไรอีกคะ
ศาสนาคริสต์ครับ
เก่งมากเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้ว ในประเทศไทยของเรายังมีศาสนาหลากหลายศาสนาอยู่ร่วมกันในสังคมไทยนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้คุณครูจะให้น้องโอ๊ตเล่นเกม น้องโอ๊ตเห็นวงล้อตรงนี้ไหมคะ
เห็นครับคุณครู
น้องโอ๊ตเดินมาเลยค่ะ น้องโอ๊ตสามารถหมุนวงล้อได้เลยนะคะ
อันนี้แหละครับ
ครับ หมุนได้เลยครับ น้องโอ๊ตได้ศาสนาอะไรคะ
ศาสนาอิสลามครับผม
ศาสนาอิสลาม น้องโอ๊ตรู้ความหมายหรือว่ารู้สิ่งที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามบ้างไหมคะ
ก็รู้นิดนึงครับรู้ไม่มากครับ
ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะลองถามคำถามน้องโอ๊ตดูนะคะ
ครับ
ศาสดาของศาสนาอิสลามคือใครคะ ยังไม่ต้องบอกคำตอบคุณครู น้องโอ๊ตมาหยิบไม้หนีบตรงนี้ไปหนีบได้เลยค่ะ
ครับผม
อิสลามค่ะ อ่าจะถูก
อ่า
ดูนะคะ น้องโอ๊ตจะหนีบถูกหรือเปล่า
ศาสนาอิสลามมีศาสดาเป็น
ชื่อว่า
พระนบีมูฮัมมัด
พระนบีมูฮัมหมัด คุณครูจะยังไม่เฉลยนะคะ น้องโอ๊ตลองหยิบโทรศัพท์มือถือของน้องโอ๊ตขึ้นมาดูค่ะ
ครับ
เปิดกล้องถ่ายรูปแล้วส่องไปที่ คิว อาร์ Code เลยค่ะ
ครับศาสนาอิสลามมาเข้าได้แล้วครับคุณครู
ประวัติขึ้นมาหรือยังคะ
ขึ้นมาแล้วครับ
ตกลงใครเป็นศาส ดาของศาสนาอิสลามคะ
ครับท่านท่านนบีมูฮัมมัดครับผม
ถูกต้องค่ะ แสดงว่าคำตอบของน้องโอ๊ตเป็นยังไงคะ
ถูกต้องครับ
เก่งมากค่ะ
นี่เลยครับคุณครู
เก่งมากเลยค่ะน้องโอ๊ตกลับไปนั่งได้เลยค่ะ
ครับ ครับ
เป็นยังไงคะน้องโอ๊ตสนุกไหมคะ
สนุกครับ
ค่ะ ถ้าน้องโอ๊ตอยากทำสื่อแบบนี้ หรือว่าอยากเล่นเกมแบบนี้ น้องโอ๊ตสามารถไปที่วัดสวนวางได้นะคะ
ครับผม
ค่ะ สื่อชิ้นนี้เป็นสื่อที่มิวจักได้ได้รับจากวัดสวนวางอีกชิ้นหนึ่งค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีสื่อวิชาอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แม้กระทั่งสุขศึกษา หากคุณครูหรือผู้ที่สนใจ สนใจจะทำสื่อเหมือนมิว สามารถมาทำสื่อได้ที่วัดสวนวางค่ะ ที่ตำบลแม่นางขาว อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงาค่ะ หากไม่สะดวกเดินทางมา สามารถติดต่อได้ที่เพจพระอาจารย์บุญนพ สุทธสีโลนิราลัยค่ะ ทาง เฟซบุ๊ก ศูนย์ การศึกษาพระพุทธศาสนาวัดสวนวาง ตำบลแม่นางขาว อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงาค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพระอาจารย์ทางวัดสวนวางเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้โอกาสมิวได้มาทำสื่อและได้มาทำกิจกรรมดีๆในวัดสวนวางค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ได้เห็นผลงานที่คุณครูได้ทำแล้วก็ถือว่าการอบรมในครั้งนี้ก็ประสบผลสำเร็จนะครับ อาตมาประเมินผลแล้วถือว่าผ่าน นั้นเมื่อสอบผ่านตามที่ได้ประเมินแล้วในส่วนตัวที่ ได้การอบรมมา ในช่วงระยะเวลา สาม วัน ซึ่งจริงๆก็ไม่ถึง สาม วันเต็ม ก็ถือว่าสอบผ่าน เมื่อสอบผ่านนั้นทางศูนย์สื่อการสอนพุทธศาสนาวัดสวนวางก็จึงได้ออกเกียรติบัตรอันนี้ให้เพื่อแสดงว่า คุณครู กุณฑลีสุขเวชหรือครูมิน สอบผ่านในการฝึกอบรม นะแล้วก็ได้ผ่านการอบรมมาแล้วก็ เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความชำนาญ ในการผลิตสื่อ ซึ่งอาตมาแทบจะไม่ต้องแนะอะไรมากเลย เพราะว่ามี ประสบการณ์ในเรื่องของการผลิตสื่อกันมาก่อนแล้ว แล้วพอมา ทำสื่อไม่จะเป็นสื่อที่แตกต่างกัน แต่ว่าพอได้รับคำแนะนำชี้แนะเนี่ยก็สามารถทำได้ จึงมอบเกียรติบัตรนี้ให้เป็นเพื่อ ยืนยันรับรองว่า ได้ผ่านการอบรมและได้ลงมือได้ทำทดสอบแล้ว ประสบผลสำเร็จอย่างที่ได้เห็นตัวอย่างที่ได้ดูมาแล้วนะครับ ก็ สำหรับว่าครูท่านใดที่มีความประสงค์นะครับ มีความประสงค์ที่จะเข้ามา ผลิตสื่อนะมาเรียนรู้นะสื่อการสอนต่างๆซึ่งเรามีสื่อมากมายในสื่อที่เราได้ ทำ ผลิตขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นสื่อของในด้านของวิชาพุทธศาสนาก็ดีสื่อ วิชาอื่นๆซึ่งทางศูนย์สื่อการสอนพุทธศาสนาของเราก็พยายามที่จะคิดค้น นะสื่อใหม่ๆสื่อที่ จะเป็นตัวช่วยให้ครูสำหรับในการที่จะนำไปสอน ก็ยินดีที่จะ ให้ทุกคนนะเข้ามาเรียนรู้ได้ใครที่มีความสนใจธรรมะสวัสดีครับก็ จากศูนย์สื่อการสอนพุทธศาสนาวัดสวนวางตำบลแม่นาขาวอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาครับธรรมะสวัสดีครับ